ผมตกใจเลยนะ
แม่คะ
ไม่รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่านะผมปิดไฟ
พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ พี่เห็นแม่หนูไหม
มันเป็นเด็ก น่ากลัวมาก นี่ของจริงนะครับทุกคนครับ นะนี่เรื่องจริงนะครับผม ผีจริงๆนะครับ ตอนนี้มาอยู่บนห้างครับทุกคน เป็นห้างสูงสิบเมตรนะครับ สังเกตได้ว่ารอบๆนี้เนี่ยไฟป่าไหม้ไปหมดเลยนะพี่นะป่าแถบนี้แต่ว่ายังโชคดีมากๆเลยที่ห้างแห่งนี้เนี่ยไม่ไหม้พี่ เนาะ โชคดีที่ไม่ไหม้นะครับผม บรรยากาศหกโมงแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่ายังไม่มืดพี่ ผมทำกับคงกับข้าวเสร็จหมดละ นะเดี๋ยวรีวิวกับข้าวให้ดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ นี่ทุกคนครับกับข้าว มีแหนมแล้วก็ ไส้กรอกนะครับผม แล้วก็ลูกชิ้น ปลานะครับผม วันนี้เราเอาเมนูทอดกันบ้างพี่นะเมนูน้ำเบื่อแล้วนะครับผม ดู บรรยากาศห้าง นู่นพี่ๆเห็นขาวๆไหมด้านล่างนู่นก็คือหมู่บ้านคนนะ จะเห็นได้ว่าอยู่อีกไกลเลยนะครับบ้านคนนะพี่ เนาะ มาเดี๋ยวมากินข้าวกันดีกว่าครับทุกคนครับ คืนนี้ผมตั้งใจมานอนห้างนี้หนึ่งคืนนะพี่นะ ก็มาคนเดียวนะครับ กินข้าวกันครับทุกคนครับ อืม อืม ปลาทอดนะครับ อากาศ เริ่มเย็นๆนะคืนนี้ดึกๆนี่ผมคาดว่าอากาศน่าจะหนาวเลยแหละ อร่อยมากครับทุกคน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จผูกไปกัน ผมตกใจเลยนะ ผมตกใจเลยนะทุกคนนะมีอะไรไม่รู้
แม่คะ แม่คะ
ไม่รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่านะผมปิดไฟ
พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ แม่คะ อืม แม่คะ แม่คะ อืม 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 พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ อืม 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 พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ อืม อืม พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ อืม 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 พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ อืม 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 พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ อืม อืม แม่อยู่ไหนคะ แม่อยู่ไหนคะ พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ
ไม่เห็น
อืม แม่อยู่ไหนคะ พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ
ไม่เห็น
อืม แม่คะ แม่อยู่ไหนคะ พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ
พี่ไม่เห็นใครผ่านมาทางนี้นะ หนูมา ฝั่งนี้ไม่มี ไม่มีใครผ่านมาเลย
อืม
อันนี้ มากับใครมากับแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหลงกับแม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ อืม แม่คะ
พี่ไม่เห็น ไปหาที่อื่นไป
แม่คะ แม่คะอยู่ไหนคะ อืม อืม อืม
ลองไปหาดูด้านล่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะ
เป็นหาแล้วค่ะ
ที่
ไม่เจอเลยค่ะ พี่คะ
พี่ไม่เห็น
แม่หนูไหม
โอ้โห น่ากลัวชิบหายพี่ ไอ้ห้างเนี้ยผมมาทีไร น่ากลัวทุกทีเลยนะ
พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ
พี่ไม่เห็น หนูไปหาที่อื่นเถอะ ไปหาดูข้างล่างนู่น พี่ไม่เห็นไม่เห็นใครผ่านมาทางนี้เลย
อืม อืม อืม
ลองไปหาดูด้านล่างนู้นดิ
ไปหาทั่วป่าเลยค่ะ
เอาทั่วป่าแล้วต้องมาเจาะจงห้างพี่เหรอ ไปหาที่อื่นเถอะ พี่ไม่เจอแม่หนูเลย
อืม แม่คะ
ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีใครเดินผ่านมาเลย หนูไปหาที่อื่นไปครับ
หนูจะหาที่นี่ค่ะ อืม อืม
จะหาที่นี่ด้วย
แม่ค่ะคะ
เด็กที่ไหนไม่รู้นะครับทุกคนมาตามหาแม่นะ เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ใส่ชุดหวานแหววเลยนะสีชมพูเฮ้ย ผม ขนหัวลุกขึ้นมาเลยนะครับ
เห็นแม่หนูไหมคะ
ไม่เห็น ไปหาที่อื่นเถอะ คนน่ากลัวเลย พี่ไม่เห็นแม่หนูจริงๆ
อืม อืม
ลองไปดูที่อื่นไป
อืม แม่คะ อยู่ไหนคะ อืม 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 อืม
ผมจะไม่คุยไม่ตอบโต้อะไรแล้วนะ อยู่เฉยๆนะครับ
แม่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ
ยิ่งชวนคุยมันยิ่งไม่ไปไหนนะ ผมจะไม่คุยไม่พูดกับมันนะ คือ คืนนี้ป่าน่ากลัวมาก พระจันทร์เต็มดวงลูกเบ้อเร่อเลย
พี่คะ เห็นแม่หนูไหมคะ
พระจันทร์เต็มดวงลูกเบ้อเร่อเลยพี่ เฮ้ย
พี่เห็นแม่หนูไหม
โคตรน่ากลัวเลยพี่ คิดดูนะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะวิ่งหนีหายเข้าป่าไป พี่ลองคิดถึงความเป็นจริงนะมันจะมีที่ไหนเป็นไปได้ นะ แค่เด็กผู้หญิงมันก็ไม่กล้าเดินแล้ว อันนี้ วิ่งหนีหายเข้าป่าไปอ่ะวิ่งไม่กลัวล้มอ่ะพี่ แม่งน่ากลัวชิบหาย เดี๋ยว ผมปิดไฟอยู่เงียบๆดีกว่า ปิดไฟอยู่เงียบๆดีกว่าผมเปิดแสงแบบนี้เหมือนเป็น ที่เจาะจงอ่ะให้ อะไรไม่รู้ที่อยู่ในป่ามองเห็นผมอ่ะ ผมคิดว่าอาจจะต้องอยู่เงียบๆนะ เมื่อกี้นี้ผีป่าหรือผีอะไรไม่รู้ครับทุกคนครับ มันเป็นเด็ก น่ากลัวมาก นี่ของจริงนะครับทุกคนครับ นะนี่เรื่องจริงนะครับผม ผีจริงๆนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงเก้งไหม ไม่ใช่เสียงมอไซค์ในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านก็อีกตั้งไกลนะพี่นะ เสียงเก้ง ดังมาจากทางนู่น ทางนี้ ข้างบนเขา ผม ผมเสียวไอ้เด็กผู้หญิงเมื่อกี้มันจะกลับมาอีกนะ อันนี้คือดาวนะครับผม เป็นไงได้ยินเสียงแก้งชัดไหม เดี๋ยวเรานอนกันเงียบๆนะครับทุกคน ดูพระจันทร์สว่างมาก ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ครึ่งนะครับ ยังไม่ดึกเลยนะทุกคนนะ มีเสียง เหมือนมีคนเอาก้อนหินโยนอะ จอบจับจอบจับด้านล่างนะครับ โหดีมากเลยนะที่ตรงนี้มีห้างบนต้นไม้นะ ถ้าไม่มีนี่นอนข้างล่างนี่เสียวมาก เสียวจัดๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเด็กผีผู้หญิงมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า ไม่ใช่สักเที่ยงคืนมาเรียกอีกรอบนี่ หลอนเลยแหละตอนเนี้ย นี่มันยังไม่ดึกมากไงผมเลยไม่รู้สึก ว่าน่ากลัวมาก เกินไปนะครับ แต่ก็อันตรายนะครับทุกคนมานอนแบบนี้ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับทุกคนครับ พระจันทร์วันนี้เนี่ยเต็มดวงเลยนะดวงเบ้อเร่อเลยพี่สว่างจัดเลย เสียงเก้งตัวนี้ยังร้องอยู่เลยนะครับ ผมต้องปิดไฟเงียบๆอยู่บนห้องเลยนะ อยู่เงียบๆนะครับ มันน่ากลัว ตอนนี้เช้าแล้วครับทุกคนครับ อากาศเมื่อคืน โอ้โห หนาวจับใจมากๆครับทุกคน หนาวมาก <laughs> ทั้งหนาวทั้งกลัวพี่ บรรยากาศก็ดีนะครับทุกคนครับ พระอาทิตย์ยังไม่ออกเลยพี่ เดี๋ยว แห้งแล้งหมดเลยนะทุกคนนะ ผมลงไปก่อไฟดีกว่าพี่ ก่อไฟด้านล่างสักกองหนึ่ง หนาวมากครับทุกคน ผ้าห่มผมก็ผืนกระติดเดียวพี่ อะไรวะนั่นน่ะ ไอ้ที่เจอเมื่อคืนหรือเปล่าวะ ไอ้ผีที่มาหลอกผมเมื่อคืนแน่เลย มันยังไม่ไปอีกเหรอวะ เก็บกระเป๋าออกจากตรงนี้กันดีกว่าครับทุกคนครับ ไม่ปลอดภัยแล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นไปเก็บกระเป๋าก่อน ยังอยู่วะ ทุกคนครับเดี๋ยวรีบออกจากป่าแห่งนี้นะครับผม มันไม่ค่อยปลอดภัยพี่เมื่อกี้มันเหมือน มี ผีหรืออะไรเนี่ยแหละพี่ อยู่บนต้นไม้นะครับผม ตอนเช้ายังมี ดูยังไงก็หลอนพี่ไอตัวนี้น่ากลัวจัดๆเลย รีบออกจากป่าแห่งนี้กันนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคลิปหน้าผมจะไปนอนที่ไหนก็รอติดตามชมกันได้เลยครับทุกคนครับ นะลากันไปก่อนพี่บ๊ายบายครับ